ท่ามกลางกระแสลมหนาวที่พัดกรรโชกหวีดหวิวเหนือผิวน้ำโขงอันดำทะมึนยามค่ำคืน จังหวัดริมชายแดนอย่างนครพนมและบึงกาฬกำลังถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศที่หนาทึบไปด้วยความลึกลับ มันไม่ใช่เพียงความหนาวเหน็บของฤดูกาล และที่นี่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพียงจุดหมายปลายทางอันงดงามของนักท่องเที่ยวผู้แสวงหาธรรมชาติอีกต่อไป ทว่าในเงามืดหลังพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เงาตะคุ่มของขบวนรถหรู และกลุ่มคนผู้ทรงอิทธิพลระดับประเทศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบิ๊กการเมือง จากหลากค่ายหลายสีเสื้อ เริ่มปรากฏตัวถี่ขึ้นอย่างผิดปกติ นี่ไม่ใช่การลงพื้นที่เพื่อตรวจราชการตามตารางงาน และไม่ใช่การหาเสียงล่วงหน้าแบบที่ใครๆ คุ้นเคย แต่มันคือปรากฏการณ์ดีลลับริมโขง ที่ว่ากันว่าเป็นการเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด โดยต้นทุนที่มองไม่เห็น ก่อนที่มหาสงครามการเลือกตั้งปี 2569 จะระเบิดขึ้น เมื่อเสาหลักแห่งอำนาจทางรัฐศาสตร์เริ่มสั่นคลอน เมื่อกลยุทธ์บนกระดาษไม่อาจการันตีชัยชนะ เหล่านักเลือกตั้งผู้หิวกระหายอำนาจจึงจำต้องหันหน้าเข้าพึ่งพาเทวศาสตร์ ศาสตร์แห่งความเชื่อที่อยู่คู่ดินแดนสุวรรณภูมิมาช้านาน เพื่อตอกเสาเข็มแห่งความมั่นใจให้แก่จิตใจที่กำลังหวาดหวั่น สวัสดีครับ พวกผมช่องงงแต่จริง จะนำพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่เรื่องราวที่ฟังดูงงงวย แต่ทว่ามันคือความจริงที่กำลังขับเคลื่อนประเทศอยู่เงียบๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกและกระชากหน้ากากปรากฏการณ์ไสยศาสตร์การเมือง เมื่อพญานาคราชกลายเป็นที่พึ่งสุดท้ายของคนอยากมีอำนาจล้นฟ้า ข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าววงในระดับสูงกระซิบมาว่า ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวทางอากาศยานในโซนอีสานเหนือคึกคักผิดปกติ มีคณะบุคคลระดับ VIP เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวมาลงจอดอย่างเงียบเชียบ ก่อนจะถูกลำเลียงต่อด้วยขบวนรถตู้ติดฟิล์มดำมืดสนิท ราวกับต้องการอำพรางตัวตนจากสายตาของโลกภายนอก มุ่งหน้าสู่ลานบวงสรวงพญานาคและถ้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังหลายแห่งริมฝั่งโขง สิ่งที่น่าขนลุกและน่าสนใจที่สุดคือ ช่วงเวลาในการประกอบพิธี เหล่าผู้มากบารมีเหล่านี้ไม่ได้เลือกเวลาเช้าตรู่ที่สดใส แต่กลับเจาะจงเลือกช่วงเวลาฤกษ์ดาวโจร หรือช่วงรอยต่อของวันอันเงียบสงัด ซึ่งในทางไสยเวทเชื่อกันว่าเป็นห้วงเวลาที่มิติต่างภพทับซ้อนกัน และประตูปากบาดาลจะเปิดกว้างที่สุด เพื่อให้คำอธิษฐานส่งตรงถึงผู้ยิ่งใหญ่ใต้พิภพ พิธีกรรมที่เกิดขึ้นณริมตลิ่ง ไม่ใช่เพียงการจุดธูปไหว้พระ หรือถวายพานบายศรีพญานาคเจ็ดเศียรสวยงามตามประเพณีทั่วไป แต่เบื้องหลังม่านควันธูปนั้น มีการจ้างพราหมณ์เจ้าพิธีระดับประเทศ หรือเกจิอาจารย์จอมขมังเวทที่เร้นไกลจากสังคม มาเป็นผู้ประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และทำพิธีกรรมโบราณที่เรียกว่าการฝากดวงไว้กับเกล็ดของพญานาคราช เสียงสวดบริกรรมคาถาที่ดังก้องแข่งกับเสียงลมพัดใบไม้ไหว ไม่ได้ขอเพียงแค่ความสุขสงบ แต่เป็นการขอให้กระแสความนิยมพุ่งทะยานดังสายน้ำโขงยามหลาก และขอให้ศัตรูทางการเมืองต้องพ่ายแพ้ภัยตนเอง ล้มสลายไปดั่งตลิ่งที่ถูกน้ำเซาะ คำถามที่ชวนขบคิดคือ ทำไมต้องพญานาค และทำไมต้องเป็นตอนนี้ ในทางรัฐศาสตร์เชิงลึกที่ผสานกับคติชนวิทยา ความเชื่อเรื่องพญานาคผูกพันกับอำนาจและการปกครองในแถบลุ่มน้ำโขงมานับพันปี พญานาคไม่ใช่เพียงสัตว์ในตำนาน แต่คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และอิทธิพลที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยค้ำจุนราชบัลลังก์มาทุกยุคสมัยทุกสมัย การที่นักการเมืองระดับบิ๊กแห่กันมาบวงสรวงในช่วงเวลานี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางทางจิตใจ และความไม่มั่นใจในกติกาการเลือกตั้งปี 69 ที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน หรือการก่อตัวของขั้วอำนาจใหม่ที่ยากจะคาดเดา เมื่อโพลสำรวจเริ่มไร้ความแม่นยำ และกระแสโซเชียลมีเดียเป็นคลื่นลมที่ควบคุมไม่ได้ การหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่พวกเขาไขว่คว้า เพื่อสร้างเกราะป้องกันทางใจ และสร้างความรู้สึกว่าตนเองมีบุญญาธิการเหนือกว่าคู่แข่ง แต่เรื่องที่งงแต่จริง จนน่าขนลุกยิ่งกว่านั้น คือกระแสข่าวลือหนาหูเรื่องการใช้ไสยศาสตร์สายดำในการฟาดฟันห้ำหั่นกันทางการเมือง ในขณะที่เบื้องหน้าคือการยิ้มแย้มจับมือ แต่เบื้องหลังคือสงครามเย็นทางวิญญาณ มีการพูดถึงการทำพิธีตัดไม้ข่มนาม ริมฝั่งโขง หรือแม้กระทั่งการนำชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของคู่แข่งทางการเมือง ไปเขียนใส่กระดาษสา แล้วยัดไว้ใต้ฐานรูปปั้น หรือถ่วงลงสู่ก้นแม่น้ำโขงเพื่อให้ดวงตก วาสนาดิ่งลงเหว แม้เรื่องราวเหล่านี้จะฟังดูเหมือนบทละครจักรวงศ์หรือนิยายแฟนตาซี แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงของการเมืองไทยที่ความเชื่อเรื่องมูเตลูฝังรากลึกจนแยกไม่ออก นี่คือเรื่องซีเรียสระดับชาติ บิ๊กการเมืองบางคนถึงขั้นมีซินแส หรืออาจารย์สายเวทประกบข้างกายไม่ต่างจากบอดี้การ์ดเพื่อคอยเช็คดวงชะตารายวัน และกำหนดทิศทางการเดินเกมของพรรคตามคำแนะนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่ายุทธศาสตร์ทางนโยบายเสียอีก อย่างไรก็ตามในมุมมองของนักวิเคราะห์การเมืองสายเหตุผล ปรากฏการณ์ดีลลับริมโขงนี้อาจเป็นเพียงจิตวิทยาหมู่ หรือกลยุทธ์การสร้างภาพลักษณ์เพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ การโชว์บารมีผ่านพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการ เป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองว่าข้ามีของดี และข้ามีอำนาจหนุนหลัง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพื่อดึงดูดสสหรือหัวคะแนนให้เข้ามาร่วมขบวน แต่ทว่าในสายตาของประชาชนคนรุ่นใหม่ สิ่งเหล่านี้กำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วงว่า ในยุคศตวรรษที่ 21 ที่โลกขับเคลื่อนด้วย Big Data และ AI ที่ชาญฉลาด ทำไมผู้นำประเทศหรือผู้ที่อาสาเข้ามาบริหารบ้านเมือง ยังคงฝากอนาคตของคนนับล้านไว้กับคำทำนาย และการอ้อนวอนต่อรูปปั้น แทนที่จะเป็นวิสัยทัศน์และการลงมือทำ ข้อถกเถียงสำคัญที่ไม่อาจมองข้าม คือการใช้ไสยศาสตร์เข้าสู่สนามการเมือง เป็นการละเมิดหลักการประชาธิปไตยที่ควรวัดกันด้วยนโยบายและความสามารถหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงสิทธิส่วนบุคคลที่ใครจะกราบไหว้สิ่งใดก็ได้ตราบเท่าที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ ทุกครั้งที่สัญญาณการเลือกตั้งใหญ่เริ่มดังขึ้น กลิ่นธูปและควันเทียนริมฝั่งโขงจะเข้มข้นขึ้นเสมอ เสมือนสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้า และในปี 69 นี้ ดูเหมือนว่าพญานาคราชจะต้องรับภาระหนักอึ้งในการแบกรับความหวัง ความโลภและความกลัวของเหล่านักการเมืองที่กระหายจะกลับเข้าสู่อำนาจอีกครั้ง บทสรุปของดีลลับและพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้จะเป็นอย่างไร พญานาคจะประทานพรให้ใครได้นั่งเก้าอี้ตัวนั้น หรือสุดท้ายแล้วเสียงของประชาชนจะศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังยิ่งกว่ามนตราบทใด เราคงต้องรอคำตอบในวันเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ การเมืองไทยไม่เคยมีแค่เรื่องราวบนดินที่ตาเห็น แต่มันมีเรื่องราวใต้พิภพที่ซับซ้อน ลึกลับ และงงจนน่าเหลือเชื่อแฝงตัวอยู่เสมอ หากคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เจาะลึกประเด็นที่ทั้งงงและจริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในเงามืดที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น แล้วคุณล่ะครับ เชื่อว่าพญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเลือกข้างทางการเมืองได้จริงไหม หรือมันเป็นเพียงเครื่องมือทางจิตวิทยา คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดได้ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ